จากเหตุการณ์ลอบสังหารประธานาธิบดีขณะนี้เราได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดตามสถานที่ที่ประธานาธิบดีได้ปราศัยพบผู้ต้องสงสัยหนึ่งคน
เสียใจด้วยนะครับ เสียใจด้วยที่โดนอย่างนั้นครับ ก็เธอควรจะเคร่งศาสนาแต่เรื่องนี้ไม่ได้ อยู่ในข่ายงานของเรา
ข่าวความคืบหน้าเมื่อสักครู่สำนักงานสืบสวนกลางหรือ
ครับ
เอฟบี
โอเคงั้น
ไอได้เปิดเผยภาพของจดหมายขู่ฆ่าประธานาธิบดีที่ลงชื่อและวันที่โดยบ๊อบลี
คุณโทรหาจิตแพทย์ดีกว่านะครับโอเค
สแวกเกอร์เมื่อสิบวันก่อน
วันนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนพร้อมหมายศาลได้เข้าค้นพื้นที่แถบแม่น้ำวิน รัฐไวโอมิง ที่พักของสแวกเกอร์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันทาง เอฟ บี ไอ ก็ยังปฏิเสธไม่ให้ข่าวใดๆ ในเรื่องที่ยังไม่พบร่องรอยของสแวกเกอร์
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันใน
ได้เรื่องไหม
ผมว่าอย่างนั้นแหละครับไม่
ตะวันออกกลางลดลงทำให้ต้นทุนค่าคมนาคมในช่วงหน้าร้อนผ่อนคลายลงด้วยแต่ยังไม่
อืม อืมใช่
อ๋อ
เออตอนนี้เราคงให้ข้อมูลได้แค่นี้แหละครับ
อืม
ครับ
อ๋อ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออที่ไหนนะ
เออมีอะไรก็พูดไปเลยฮะ
แล้วไง
ผู้หญิงคนนี้คิดว่าใช่เขาแต่ว่าตอนนั้นในร้านไฟดับ
เขาซื้ออะไร
ครับได้ครับ
ไว้เจอกันขอบคุณ
เออเกลือน้ำตาลน้ำแล้วก็เข็มฉีดหมักเนื้อ
หมักหมูกระทะเหรอเกลือน้ำเข็มอาจจะใช้สำหรับฉีดเข้าเส้นแต่ว่าน้ำตาลล่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ก็สมัยก่อนทหารใช้น้ำตาลรักษาแผลจากการรบแบบรักษาสมดุลของน้ำในเซลล์ทหารยุคนโปเลียนนิยมใช้กันมาก
เออ
ครับ
คืนเอาเรื่องนโปเลียนไปบอกฮาวเวิร์ด ได้เข้าโรงพยาบาลบ้านแน่กลับไปโต๊ะไปฉันหวังดีนะ
สิ่งหนึ่งถึง ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย สิ่งหน
แชมป์วิมเบิลดัน ฮินซิตี้ เคนตักกี้
ขอโทษที่รบกวนนะครับ
รู้นะว่าใคร คุณคือบ๊อบลี สแวกเกอร์ อดีตคู่หูของดอนนี่
นี่ ผมไม่ได้ยิงประธานาธิบดี
อ๋อรู้
รู้เหรอ
ก็เขาไม่ได้ตายอ่ะ แต่อาร์คบิชอปต่างหากที่ตาย
ใครกันจะบ้าคิดฆ่าเขาอ่ะ คุณเป็นพยาบาลใช่ไหม
เปล่า ดอนนี่เขาอยากให้เป็นน่ะ แต่ฉันเห็นเลือดแล้วจะเป็นลม เลยเป็นครูปสามแทน
ขอละ
นี่คุณไปเถอะ
เดี๋ยวก่อน ขอร้อง ผมไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่า สาบาน ผมกำลังลำบากต้องการคนช่วย ผมไม่ถอยมาโกหกถึงนี่หรอก ยังคิดจะยิงผมอยู่ไหม แต่ปืนคุณยาวเกินชักไม่เร็วนะ เอาสิ ถ้าจะยิงก็อย่าชักช้า ผมไม่มีที่ไปแล้ว
เอารถไปเก็บในโรงรถ เดี๋ยวข้างบ้านจะตื่นแล้ว เรียกฉันซาร่าก็แล้วกัน
โอเค
เก้าหนึ่งหนึ่ง เกิดเหตุอะไรเหรอคะ
ฮัลโหล
จาก เก้าหนึ่งหนึ่ง เมื่อกี้คุณโทรมาใช่ไหมคะ
เอ่อ ค่ะ คือหมาข้างบ้านมันชนถังขยะล้ม ฉันก็เลยตกใจกลัว ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณ
ได้ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าโทรหาตำรวจแล้ววาง โดยไม่พูดอะไรเขาจะโทรกลับมาทันทีอะ
ผมน่าจะมาขอโทษคุณเอง ก่อนวันนี้ ตอนนั้น
ฉันอ่านจดหมายแล้ว ไม่เป็นไรอะ แล้วก็ได้รับดอกไม้ทุกปีด้วย คุณดูไม่ดีเลยอะ
ผมควรตายไปแล้ว หนักมากเมื่อคืน
รอดมาได้ไง
รัฐบาลเสียงบเสียเวลาไปเยอะ ฝึกให้ผมตายไม่เป็น หลังจากที่เขาฝึกให้ผมฆ่าคนอื่น
แล้วคุณจะให้ฉันช่วยยังไงอะ
คุณปักคอสติสเป็น ต้องผูกปลายได้เป็นใช่ไหม
เป็น
ไปซื้อหลายๆร้าน ซื้อทั้งหมดที่ร้านเดียวจะมีพิรุธ